เวลาเราร้องสองคนนี้คือแดนเซอร์ เวลาเขาร้องสองคนนี้คือแดนเซอร์เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเด่น คำว่าเด่นหมายถึง หล่ออยู่แล้วเท่อยู่แล้วรวยอยู่แล้วมีอำนาจอยู่แล้วไม่ต้องลงไปทำอะไรเยอะแยะร้องนะครับทำออกมืออาการนิดเดียว เราอยู่เหนือกว่า ของตัวเองแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองเอาใหม่ทีครับแล้วเวลาร้องไม่ต้องทำเร็วคอยาว5 6 7 8
เขาเดิน
ร้องมากๆครับ
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky that fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's come, so let's go somewhere no one else can see you and me.
เวลาร้องเราจะเป็นอย่างนี้ ตัวเราจะห่อมาก สมมติว่าถ้ายืนเราจะยืนรับลมเต็มตัว ให้แดดโดนครึ่งหน้าตัวหมดเลยแล้วแดดอยู่ข้างบนเนี้ยแดดไม่อยู่นี้เราก็ต้องมายืนอย่างนี้ถูกไหมครับ เวลาร้องไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา นะครับหงายมาข้างหลังได้มาข้างหน้าได้แค่นี้ก็น่าดูแล้ว เนี่ยใช้เห็นไหมครับเวลาครูทำครูจะใช้แค่ครึ่งบน เนี่ยโยกหน้าไปหน้าได้ไปหลังได้ถ้าเราไม่ถนัดการขย่มตัวจริงๆแล้วผู้ชายเวลาทำอย่างเงี้ยมันเท่ แต่เราทำแล้วมันเป็นยืน มันไม่เท่เอาต้นเท้าออก ยืนให้
ครึ่งกลาง ใจของฉันเพียง คนเดียว
โอเคติดตรงนี้เนาะ เอาใหม่ลูกมา
จึงเป็นความ
อันนี้ไม่ต้องทำใหญ่อ่ะ
ไม่ต้องขนาดนี้นะคะ
มันต้องทำใหญ่เล็กๆแต่เน้นไหล่
ความรักที่ไม่ อึดอัดและเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นพบชัดเจนสักวันหนูต้องทรงตัวให้ได้
อันเล็กๆวงเล็กๆใช่ทรงตัวอยู่บนขานี้ค่ะ
ว่าหนูทรงตัวอยู่บนขานี้ อย่าให้มันไปอย่างเงี้ยให้มันเป็นวงกลมนิดเล็กๆอ่ะ
จันกวาดมาข้างหน้าก่อนนิดนึงก็ได้
นี่มันติดขาไม้อันเนี้ยค่ะ
อ๋อมันติดสมมุติว่าทำได้
มันติดขาไหมมันติดขา เช
อ่ะลองดูนะ
แล้วอันเนี้ยอึดอัดหนูก็ต้องรู้สึกจริงไม่ใช่แค่จับไป
ให้รู้สึกมันอึดอัด คือตอนนี้ความเป็นผู้หญิงเซ็กซี่มันควรจะ
มี
ถ่ายทอดด้วยการสัมผัสอะและไอการที่เราจับไมค์อะค่ะเพื่อให้รู้สึกถึงความแบบ มันเซ็กซี่มันหวาดเสียวอะเพราะฉะนั้นเราจับร่างกายเราหรือว่าลูบอะไรไปแต่ละอย่างให้มันมีความหมายทุกอันแบบจับไมค์ลูบขึ้นมันก็ต้องมีความรู้สึกว่าแบบ เนี่ยต้องการจะสื่ออะไรเงี้ยจับตัวเองก็ให้มันรู้สึกว่ามันต้องการสื่ออะไรพร้อมกับคำร้องด้วยเนื้อหาของเพลงคือตอนนี้ ท่าที่เราซ้อมไปอันเก่าหนูทำได้ดีแล้วแหละพร้อมแต่กลายว่ามันไม่ได้สอดคล้องกับความหมายของเพลงไงคะอันนี้หนูลองใส่ความ ความรู้สึกของอารมณ์เพลงเข้าไปด้วยกับท่าเต้นให้มันสอดคล้องไปในทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาร้องเนี่ยหนูจะแบบ มันจะเริ่มมีความรู้สึกมากขึ้นแล้ว ร้องใส่ท่าเข้าไป เอาเนื้อหาเข้าไปด้วย จินตนาการว่าร้องอะไรสื่ออะไรแล้วใส่อารมณ์เข้าไปในท่าเต้น ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น ลองดูนะท่อนฮุกนะคะ
มันจึง
หนึ่งสองสาม
เป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุข เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า เป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน เป็นความซึ้งและความเงียบเหงาจึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัด
มันติดไมค์เนาะ
อันนี้มืออยู่ตรงนี้อะค่ะ
ใช่ลูก ไม่ได้ fix กับไม่เชิง มันจะเหมือนแบบ เนี่ยเหมือนรูปอย่างนี้ เพราะอย่างนี้ก็จะแข็งไปเนาะ หนูทำแล้วดูเก่งกันมากเลยอะเนาะรูปรูปรูปมันเหมือนเป็นวงกลม ใช่ปึ๊บ
ถ้าเป็นอันเนี้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ เสียบมันยังง่ายกว่าปะ ลองนะ
แต่ให้มีความ
ความรักที่มาพร้อมความอึดอัด
ให้มี
อย่างนี้ดีกว่ารูปเลยดีกว่า ง่ายกว่า ไม่งั้นหนูติดขาไมค์
มันจะติดไหม
เป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัด
แล้วลูบให้สุดอะ
รักที่ไม่เคย
ภาพ
พอมีแขนแล้วใช้ไหล่ไหล่ไหล่
รู้สึก ใช่
หนึ่งสองสาม ความอึดอัดเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน
เป็นความรักที่ไม่เคย
มีแค่ความ
รู้สึกขึ้นขึ้นกลาง
รู้สึก แค่ในใจของฉันเพียง
หนูดู
คนเดียว
accent ครูเตยนะครูเตยจะไม่ได้ทำอย่างนี้
อ่ะฮะ
ครูเตยจะมี accent ของเขาที่มีหนักเบา แล้วมันจะดูมีเสน่ห์ขึ้นอ่ะ
คำว่าอะไรนะ ใจ
ใจของฉัน
ของฉันเพียงแล้วค่อยขึ้นคนขาขวา
ใช่
ลองดูนะ
มาลองดู
ทีนึงนะคะ
ตั้งแต่อันไหนรักสองนะ
อันหลังแล้วกันเนาะ
อันหลังอันหลัง
จึงเป็นความ
ที่จะ รักที่มาพร้อมความอึดอัด
อ๋อน้ำกับจักรจันทร์รูปด้านข้าง ตอนนี้มันอยู่ตรงข้างใน เหมือนรูปข้างๆสะโพกเนี้ยค่ะอันนี้หนูรูปใกล้ใกล้เป้าไปอ่ะฮะหนึ่งสอง
ให้มี
สาม
รักที่มาพร้อมความอึดอัดเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกขึ้นขึ้นกลางกลาง ใจฉัน คนเดียว
แค่ในใจของฉันเพียงใจหัวค้างเลยยังไม่ต้องกลับแค่ในใจของฉันเพียงขึ้นเพียง ใช่เพียงคนเดียวจันตอนหนูทำอันนี้แขนหนูไม่ได้กอดตัวจริงๆระวังใช่
กอดจริง แล้วรู้สึกว่ามีแววตาอะไรอย่างนี้ได้
ให้กอดเป็นอย่างนี้ ทีนี้ตัวขอ บิดอย่างนี้อย่างนี้เยอะขึ้น หมายถึงว่าตอนนี้หนูทำแล้ว ตัวด้านหน้ามันเห็นเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ใช่บิดอย่างนี้เลยบิดอย่างนี้เลยเอา
บิด
หันข้างเลยอะค่ะ อ่ะ
อืมอือฮึ ใช่ อืม
มา
ให้รู้สึกถึงความแบบ อ่อนช้อยของร่างกาย
จัน ช้ากว่านี้ปึ๊บแอน จันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ต้องทะเลาะ
แค่ในใจของฉันเพียงอะน้ำเอาหัวขึ้นเร็วไปแค่ในใจของฉันเพียง คนเดีย
อ่ะ
ว
เอาใหม่หนึ่งสองอันที่สองอะนะหนึ่งสองสาม
ที่มาพร้อมความอึดอัดเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน
อุ้ยทำไม่สวย
มีแค่ความรู้สึก
สักวันอะ
ครึ่งกลาง
อ่ะหนูจับงี้ คนเดียวใช่ไหม อ่ะ ปึ๊บ ปะ เดี๋ยว
รักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน
อ่ะนี้เท้าเอวก่อนปึ๊บ เหวี่ยงปึ๊บแอนปึ๊บ ปึ๊บน้ำหนักอยู่บนขาขวาขาเดียว แอนปึ๊บ แอนปึ๊บแล้วมีอกด้วยปึ๊บ ไหล่มันจะมาปึ๊บ ยืดอกขึ้นปึ๊บ แอนปึ๊บ ปึ๊บอ่ะหนึ่งสองสามแอนปึ๊บ
อ๋ออันนี้กอดจริงๆลูกกอดไปเลยกอดตัวเอง
มันจะขัดนิดนึงเพราะจริงๆแล้วถ้าทำอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้อันนี้เราเอาไปข้างหน้าปึ๊บ
ไหลไปข้างหน้า
ใช่แล้วเหมือนปึ๊บ ช้า
จับที่ไหล่ จันอะจันไม่เหมือนเพื่อนหัวไหล่ตรงนี้ลูก
ขึ้นมา
เมื่อกี้ จันจับคออย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามแอน ใช่ถ้ามันจะของครูจะไปหมดเลยอ่ะ ปึ๊บ ลองดูสิหนึ่งสองสามแอน
งั้นไหล่ขวา
สองสาม
ดีขึ้น
เดี๋ยวแล้วนะหนึ่งสอง
หนูไม่ต้องทำใหญ่แต่เน้น
ไม่ต้องใหญ่ เน้นตัวและไหล่
ปากว่ามันก็ไม่เท่าตาเห็น ที่จะ จะไปว่ารักมันไม่ลงสักที เราไม่รู้ จะ ไปที่นี้ เราที่จะยังจะ ไม่ได้หาอะไรจะได้เปลี่ยนสักที รักอะไรที่ไม่เคยอ้อมค้อม รักก็ไม่
มือ เป็นเหมียวนะเป็นแบบเสือนะ เล่นกันเล่นกันเบาๆรักกัน ร้องน้องจะลึกไม่ลงหรือเปล่าแต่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  นั่งลงมือไป จังหวะ1 1 1 1เลย1 1 1 1
เราสิจ้า
มันมากสะใจมาก
รอสิจ้ารอสิจ้า
สั่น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 เช็คเช็คเช็ค7.9ถอยถอย4 โมง